านปฏิบัติหน้าที่ครบ สิบ ปีจำนวน สิบห้า ท่านด้วยกันค่ะ
โอกาสนี้
ด้วยความรักและความเคารพอย่างสูง คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ค่ะ
มอบของขวัญให้แก่คณะผู้บริหารเนื่องในวันคริสต์มาสค่ะ
นะคะเนื่องในกิจกรรมวันคริสต์มาสถือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์เป็น
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเด็กๆ คุณครูแหม่มนะคะ สอนในระดับอนุบาลค่ะ
ชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ
ชั้นเตรียมอนุบาล
ค่ะท่านที่สองเป็นคุณครูที่สอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาลค่ะ
ท่านที่สามคุณสอนในระดับเตรียมอนุบาลเช่นกันนะคะปีนี้เตรียมอนุบาลส่งมาสามท่านค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะท่านที่สี่นะคะคุณครูสิรินันท์เสอี่ยมคงนี้เป็นคุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลสอง
ท่านที่ห้าคุณครูคณิษฐา
คุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะคุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลสองค่ะ
ท่านที่เจ็ดค่ะ คุณครูวรวรรณ
ค่ะเป็นคุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลสองนะคะค่ะท่านเป็นคุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลสาม
ท่านที่เก้าค่ะ คุณครู
เป็นคุณครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะท่านสอนในกลุ่มสาระสังคมในระดับชั้นป ห้า ค่ะ
ท่านที่สิบเอ็ดค่ะ คุณครูรัตติยาธนูแก้ว
เป็นคุณครูผู้สอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป สี่
แฟนคลับระดับประถมนี่เสียง
เป็นคุณครูผู้สอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป สาม และป สี่
ท่านที่สิบสาม
นี้เป็นคุณครูผู้สอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษาในระดับชั้นป สาม สิบสี่ คุณครูสิริวัลขันเพชรเป็นคุณครูผู้สอนในกลุ่มสาระการงานในระดับชั้นป สาม และศิลปะในระดับชั้น
ค่ะ โอ้ ชุดท่อมสุดหล่อของเด็กๆนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นคุณครูผู้สอนแสงสร้อยค่ะ
ผู้แทนครูใน
ค่ะผู้แทนแม่บ้านและนักการนะคะคุณป้าพิเนศหงจบกค่ะ
ทุนที่สองจากอำเภอหนองม่วงไข่นะคะ ทุนที่สามจากอำเภอร้องกวาง เด็กชายธีรภาพกลับแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านอ้อยวิทยาคาร และทุนที่สี่จากอำเภอสองค่ะ เด็กหญิงกันสุดาแซ่เท้า ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านแม่แรง
ค่ะต่อไปกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสองจำนวนสี่ทุนเช่นเดียวกันนะคะ ทุนที่หนึ่งเขตอำเภอสูงเม่น เด็กชายกิติพงษ์สายญาตินักเรียนชั้นป หก โรงเรียนวัด มงคลถาวรค่ะ ต่อไปนะคะ ทุนที่สองเขตอำเภอเด่นชัย โรงเรียนบ้านน้ำแรง ทุนที่สามเขตอำเภอลอง เด็กหญิงอภิตยาผาคำ นักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนบ้านนาตุ้ม และทุนที่สี่นะคะ เขตอำเภอวังชิ้น เด็กหญิงสาวิตรีใจมี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านวังเดิดค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็ขอกราบเรียน
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณตำรวจหน่อยค่ะลูก
ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พันตำรวจ
รองผู้กำกับสปอเมืองแพร่นะครับ แล้วก็คณะผู้บริหารคณะครู นักการ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ รวมถึงผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้วันคริสต์มาส ถือว่าเป็น ครั้งแรกในรอบ สามปี ที่เรามีการจัด คริสต์มาสโดย ให้ผู้ปกครองสามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงเทศกาล ในช่วง สถานการณ์โควิด สิบเก้า เราก็จะมีการจัดในเฉพาะภายใน แล้วก็เป็นไปตามมาตรการนะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ มาตรการก็ผ่อนปรนไปแล้วนะครับ ก็ ให้ผู้ปกครองแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติได้เข้ามาเยี่ยมชมกิจการ การจัดคริสต์มาสนะการส่งความสุขของโรงเรียนได้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศที่อบอุ่นที่พวกเราได้ สัมผัสมาสมัยก่อนได้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะในช่วงสถานการณ์ โควิด สิบเก้า นะครับที่ ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ในการ ร่วมการ จัดการศึกษาของโรงเรียนซึ่งเป็นไปได้ด้วยความลำบากนะครับอย่างที่ทราบโดยเฉพาะท่านผู้ปกครองท่านก็จะต้อง มีส่วนร่วม ในการจัดการศึกษา ที่แตกต่างไปแล้วก็มีส่วนร่วม ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนด้วยนะก็ลำบากท่านผู้ปกครองซึ่ง ทางโรงเรียนทราบดีแล้วก็ ต้องขอขอบคุณที่ท่านผู้ปกครองเนี่ยให้ความร่วมมือดียิ่ง นะครับทุกคนเลยนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งและก็มีความ มั่นใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียนตลอดมานะครับโดยเราสามารถผ่าฝ่าฟันอุปสรรคได้นะครับด้วยความ ดีนะครับด้วยความที่ ผู้ปกครองแล้วก็คุณครู นะครับได้ดำเนินการจัดการศึกษาไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ซึ่งในวันจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส ของโรงเรียนเรานะครับเป็นการ มอบความสุขให้กับทุกๆคนนะเป็นการแสดงความรักให้กับซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นในสถานศึกษาหรือในหน่วยงานและองค์กรต่างๆนะครับโดย ต้อง ขอบอกว่าโรงเรียนเรานี่โชคดีนะครับที่ มีส่วนร่วมกับ องค์กรชุมชน มากมายและก็ได้ให้ได้ให้การช่วยเหลือโรงเรียนเป็นอย่างดีได้ดีตลอดมานะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางสำนักงานสาธารณการจังหวัด นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับทั้งทุกเขตแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดหรือแม้กระทั่ง หน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับและที่สำคัญยิ่งหน่วยงานของตำรวจจราจรที่ ได้ให้ ความอนุเคราะห์นะครับได้ให้ความสนับสนุนร่วมมือในการ รักษาความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อย ในโรงเรียนและก็การจราจรของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีตลอดมานะครับในวันคริสต์มาสปีนี้เรามีกิจกรรมค่อนข้างที่จะมากมายนะครับวันก่อน ก็ มีการมอบความสุขกิจกรรมมอบความสุขซึ่งเป็นกิจกรรมของสภา นักเรียนโรงเรียนเรานะครับได้ จัดมอบความสุขให้กับ ผู้ยากไร้ที่เชียงของนะครับ โดยการรวบรวม อาหารข้าว ของเล่นขนม สิ่งที่สามารถที่จะมอบความสุขให้กับ ผู้ยากไร้บนดอยได้นะครับ ซึ่ง ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนก็ให้การสนับสนุนเยอะมากนะครับ รถหกล้อนี่ยังขนไปแทบจะไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนด้วยในการร่วมมือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ขอขอบคุณผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในการให้การสนับสนุนทุกด้านของโรงเรียน นะครับ ในการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดีจนโรงเรียนได้ประสบความสำเร็จที่มากมายนะครับ ก็ขอสุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ ในการจัด วันคริสต์มาส ซึ่ง ท่านผู้ปกครองท่านแขกผู้เกียรติคงจะได้เห็นนะไม่ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่การจัดกิจกรรมการร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณครูก็ได้พยายามดำเนินการจัดการ ให้กับ บรรยากาศของ โรงเรียนนะครับ เป็นไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็เป็นการแจกส่งความสุขให้กับผู้คนจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ ในเทศกาล คริสต์มาสการแบ่งปันความสุขของ พวกเรา ก็ขอให้ องค์พระกุมารเยซู นะครับ ได้ทรงประทานอำนวยพรให้กับคณะผู้บริหาร คณะครูนักเรียน แล้วก็นักการภารโรงนะครับ รวมถึงแม่บ้าน ผู้ปกครอง และก็ หน่วยงานต่างๆที่ ให้การสนับสนุนโรงเรียนและเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาทุกที่นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้บาหนึ่งนะคะดังนั้นการแสดงชุดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูประจำชั้นในระดับชั้นมากนะคะ
ค่ะรับรองว่าท่านผู้ปกครองจะดูแบบหุบยิ้มไม่
If you're happy and you know it, clap your hands, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, if you're happy and you know it, on your feet. If you're happy and you know it, show hooray, show hooray. If you're happy and you know it, then you will show it, show it. If you're happy. If you're happy and you know it, then you will show it, show it. If you're happy and you know it, be If you're happy and If you're happy and you know it, then you will be show it, show it. If you're happy and you know it, clap. If you're happy and you know it, show hooray. If you're happy and you know it, show hooray. If you know it, show hooray. If you're happy and you know it, do all three. You will be show it, show it. If you're happy and you know it, do all three.
รักเจ้าเอ๋ยได้ยินว่าดีกับหัวใจ เจ้าอยู่ไหนเหตุใดไม่เคยมาทักทาย รักเจ้าเอ๋ยไม่เคยได้เจอสักครั้งใดเขาคนไหนคนไหนจะมาคนเรามองมาจ้องตาแล้วก็ให้เพลินไป เขาว่ารักอยากได้ตั้งหลายอย่างใจชายชาย หุยหุย รักเจ้าเอ๋ยจะรู้บ้างไหมว่ามีฉันใส่ใครกันเนาะจะมากระซิบว่ารักกันให้ยายา ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้ รักของวันรักของใจชายชาย หุยหุย รักเจ้าเอ๋ยจะรู้บ้างไหมกันเนาะจะมากระซิบว่ารักกันให้ยายา We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
ค่ะ
ฮะโอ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 ฮะ ฮะโอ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 ฮะ โอฮะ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 โอก็ร้อยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝนถึงไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอฮะโอ ละนอ พินยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้อง เฮายังหาวยังน้องเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรอยู่เมืองหลวงเพราะมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาน้ำกันสักครั้งกลับคืน โอฮะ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  กะจังว่าสาวซ้ำน้อยจนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไว้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไส ออกจากเรายังอยู่มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยหอมมาเป็น บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก บุญบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวันไฟ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกสักครั้งกลับคืนมาลงและต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ ฮะ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะ โอ้ฮะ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 
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง ไป ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงใจ รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไป ฝันไปลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักที่ใช่ บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์
สวยเมื่อนี้มาเรียนรู้สึกสบายใจ มีเรื่องมากมายสิได้เว้ากันกับหมู่ อยู่เขียนอ่านน้องศึกษา กันบ้านกันยังก็เฮ็ดสั่งเลย ย้อนว่าโรงเรียนอยู่ไกลหลายมือ ก็เลยเว้ากัน จักหน่อย ขอเด้อค่ะ ใจดีใจดีขอเด้อค่ะจักห้านาที คุณครูค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แต่พวกหนูสิตั้งใจนะคะ ขอความกรุณา ขอความเมตตานักเรียนตาดำได้เว้ากับหมู่จักสองสามคำพวกหนูสิทำตามสัญญา ขอจับมือเด้อค่ะคุณครู ขอเด้อค่ะจักห้านาที คุณครูค่ะ นะคะนะคะนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน
Yeah, yeah, yeah,
คนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้อง
ทำให้ใจฉันมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะเชื่อมองตามันทำให้เธอมองมาทำให้ตามันสนต้องต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักกับใจของฉันที่มันเกิดนะเลยอยากจะบอกรัก
สวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองนี่กร่อยเห็นทุกวันคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดถึงว่าคุณจะเป็นแฟนและก็สวยเอาอย่างนี้อย่างงี้มาเดินคนเดียวจะไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองเธอมานานผมก็เลยอยากทักจะไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะได้เดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงง คนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
มองตามันทำให้เธอทำให้ใจฉัน
วันนี้เราจะยกเวทีโอป้าเกาหลีมาไว้ที่นี่นะคะ พบกับการแสดงของพี่ในระดับชั้นป หก ค่ะ สแตนบายคนหล่อค่ะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา เอามาสิมาลาลาลามีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 าเฮ้ยเธอจะเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจะ ยิ่ง love ยิ่งไลวันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอแฟน คนมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน คนที่ฉันอยากเดินควงแขนคือเธอคือเธอ you know แค่เบอร์โทรฉันก็พร้อมจะโก คนจีบเธอมากโอเค เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ยเธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนเธอ ยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ ฮูฮู number one.
โอ้ถูกใจ
นั่งที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะคะ อ่าแต่ตอนนี้เด็กๆใจเย็นๆนะคะ นั่งอยู่กับที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ
ร่วมงานใน วันคริสต์มาส สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ในวันนี้เป็นอย่างสูงค่ะ
แสดงนะคะที่แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมการแสดงของน้องๆนะคะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผู้ปกครองนะคะรวมไปนะคะ แต่ในระหว่างการจัดการจัดกิจกรรมท่านผู้สอนนะคะ จะต้องติดต่อผ่านที่ห้องธุรการเท่านั้น และในช่วงการจัดกิจกรรมสังสรรค์ในห้องเรียนทางโรงเรียนน้องเดินไปเลยค่ะลูกครูประจำชั้นเดินไปเลยนะคะ อ่าส่วนที่ นะคะ แต่หลังจากที่ ในช่วงของการสังสรรค์ที่นักเรียน